น้องฟาเรียร้องไห้กันทำไมอ่ะทุกคนสงสารน้องฟาเรียมากๆ ทุกคนดูโอ้โห น่าสงสารมากเลย ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าทำไมน้องฟาเรียถึงร้องไห้ สาเหตุก็เกิดจากวันนี้แหละค่ะทุกคน น้องฟาเรียเนี่ยค่ะก็ไปโรงเรียนตามปกติแหละทุกคน แต่ในระหว่างที่น้องกำลังซ้อมเปิดพิธีกีฬาสีอยู่นั่นเอง น้องเนี่ยก็ได้บอกกับคุณครูว่าครูคะหนูหายใจไม่ทันค่ะ มันเลยเป็นสาเหตุที่น้องฟาเรียต้องมาพ่นยานั่นเองนะคะ ทุกคน เพราะว่าน้องฟาเรียเนี่ยเสมหะลงปอดค่ะทุกคน โอ้โห แรงมาก รู้สึกว่าปอดอักเสบนะคะ ทุกคนถ้าจะไม่ผิดเนี่ย นี่นะคะ ก็ถึงตาที่น้องฟาเรียจะต้องกินยา ต่อรองกันนานมากกว่าจะได้กินยานี่ทุกคน จากต้นคลิปเลยที่ทุกคนเห็นว่าทำไมน้องฟาเรียถึงร้องไห้
แต่คือน้องแบบต่อรองยาก
เราก็ต่อรองนู่นต่อรองนี่ต่อรองนั่นให้น้องฟาเรียกินยาให้ได้เลยนะทุกคน
มากๆโคตรยากอะทุกคน
นี่สุดท้ายก็ต้องยอมกินนะคะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้น้องฟาเรียด้วยนะทุกคน